เนื่องในโอกาส HiSoParty ครบรอบ สิบแปด ปีนะคะ เราทั้งคู่ก็ขอให้ HiSoParty อยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆค่ะ
ก็ขอให้ HiSoParty เฮงๆ ปังๆ นะครับ ออกคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้เราได้อ่ารับชมกันนะครับ
จ้าจ๋าก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยจากหัวใจเลยนะคะสำหรับโอกาสครบรอบ สิบแปด ปี HiSoParty ค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเป็นผู้หญิงที่กำลังสวยสดใสมีชีวิตชีวา แล้วก็เต็มไปด้วยของความมั่นใจ เพราะฉะนั้นจ้าจ๋าก็อยากจะขออวยพรให้ HiSoParty นะคะ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยค่ะ เป็นปีที่ สิบเก้า ยี่สิบ จนถึง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ HiSoParty ค่ะเป็น magazine นะคะที่เป็นไอดอลของสาวๆ เป็นไอดอลของทุกคนนะคะ เต็มไปด้วยความสวยความสดใสความมั่นใจแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ อยากจะ Happy Anniversary เอ็กซ์ ที นะคะ ให้กับนิตยสาร HiSoParty นะคะ congrats พี่หญิงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ ขอให้ HiSoParty เป็นนิตยสารที่อยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปตลอดทำให้ทุกคน happy แบบนี้ไปตลอดนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอยินดีกับ HiSoParty ด้วยนะคะ ในการครบรอบ สิบแปด ปีนะคะ เราก็คุ้นเคยกับทาง HiSoParty ดี เพราะว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับ Citibank เยอะ ถ้ายังไงก็ขออวยพรให้อยู่อีก สิบแปด ปีด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอ congratulation นะคะกับทาง HiSoParty ที่ครบรอบ สิบแปด ปีแล้ว ก็ถ้าถือว่าเป็นเป็นสาวก็เป็นสาวแรกรุ่น คือไม่ใช่แรกรุ่นหรอกแบบ แรกรุ่นมาแล้ว แล้วตอนนี้ใกล้จะเข้าสู่แบบ mature แล้วใช่ไหมคะ ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นเอ่อเขาเรียกว่าการพัฒนาการของ HiSoParty มาโดยตลอด เพราะเราก็อยู่กับ HiSoParty มา คือคืออยู่เหมือนเหมือนรู้สึกอยู่กับคู่กับชีวิตของเรามาเรื่อยๆเนี่ยก็มีการพัฒนาการไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมก็สามารถผ่านมาได้อย่างสวยงาม ดังนั้นเนี่ยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ที่คอยสนับสนุน HiSoParty แล้วก็ขอให้ HiSoParty เนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ดังๆ ปังปังปังไปตลอดและอยู่กันกับพวกเราไปนานๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ปีนี้ครบรอบ สิบแปด ปี HiSoParty แล้วนะคะ ก็ขอให้กิจการนี้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็มีกิจกรรมดีๆต่อให้เราได้มาร่วมสนุกกันเยอะๆ แล้วก็ขอให้เฮงปังๆค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับหนังสือ HiSoParty นะคะครบรอบ สิบแปด ปี ก็ขอให้หนังสือ HiSoParty เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทีมงานทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับหนังสือ HiSoParty ครบรอบ สิบแปด ปีนะคะ ขอให้หนังสืออยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สิบแปด ปีแล้วก็ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ
ค่ะ ก็ขอให้ สิบแปด ปีของไฮโซปาร์ตี้มีแต่ความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น สิบแปด ปีเอาแบบ แปดสิบ เลยเนาะ ขยับไปเรื่อยๆ เพราะพี่จำได้ว่าวันแรกที่เปิดตัว พี่ก็มาตั้งแต่วันแรก แล้วก็ที่จำแม่นคือขนาดเราป่วยเราก็ต้องมางานน้องหญิง ก็ขอให้ไฮโซปาร์ตี้ของน้องหญิง น้องหมู น้องแอน ให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็เลข สิบแปด นี่ต้องอยู่ให้ถึง แปดสิบ เลยนะคะ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยกับชาวไฮโซ เพราะพี่เองก็เป็น เอฟ ซี ของไฮโซปาร์ตี้ตลอดค่ะ ขอให้กำลังใจน้องหญิงและทุกๆคนและทีมงานนะคะ น้องๆทีมงานน่ารักทุกคนค่ะ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับไฮโซปาร์ตี้ด้วยนะคะครบรอบ สิบแปด ปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่กับสังคมไทยแบบนี้ไปตลอดไปค่ะ